นั่งทำงาน หลายปี ยังไม่ไปไหน เหนื่อยจะตาย เจ้านาย
สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับผม KAMO กับรายการพล่ามหนังหลังดูกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพล่ามกันในเรื่องบอสฉันขยันเชือดหรือในชื่อภาษาอังกฤษ My Boss is a Serial Killer ซึ่งเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ไทยแนว comedy ระทึกขวัญสืบสวนเรทภาพยนตร์เนี่ยจะอยู่ที่น15บวกเด็กเล็กก็พอจะพาเข้าไปดูกันได้ครับไม่มีซีนระทึกขวัญหวาดเสียวจนเด็กดูไม่ได้แต่อย่างไรเลยครับหนังมีความยาวทั้งสิ้น2ชั่วโมงกับ1นาทีจบแล้วจบเลยครับไม่มีเครดิตหรืออะไรให้ดูต่อครับลุกกลับบ้านกันได้เลยครับผมหนังเป็นผลงานการสร้างของไทยเมเจอร์แล้วก็เอ็มพิกเจอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับแล้วก็มีคุณพี่สอนพัฒน์ปการนันท์และคุณพี่ภูวนิชผลดีเป็นผู้กำกับการแสดงและคุณพี่ภูวนิชผลดีนี่แหละครับที่มีผลงานที่ผ่านมาอย่างโอเวอร์ไซส์ทลายพุงในปี 2017 นั่นแหละครับโดยเนื้อเรื่องย่อๆจะเล่าถึงเหล่าพนักงานสาวออฟฟิศที่บังเอิญไปพบเบาะแสสำคัญที่บ่งชี้ว่าบอสของบริษัทพวกเธอนั้นเป็นอดีตฆาตกรต่อเนื่องปฏิบัติการสืบค้นหาความจริงให้กระจ่างที่ท้าทายพญามัจจุราชจึงได้เริ่มขึ้นแก๊งนักสืบสาวจะเป็นเช่นไรจะมีใครโดนเชือดให้ดูในหนังกันบ้างต้องตามไปดูกันแล้วในโรงครับวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมและความรู้สึกหนังดูครับตัวหนังเนี่ยอยู่ในขั้นพอดูได้ครับแต่ก็ไม่ได้มีจังหวะที่หวือหวามากมายกระแทกความรู้สึกอะไรคนดูอย่างเราเท่าไหร่ครับและโดยรวมเนี่ยความมีอารมณ์ร่วมกับหนังเนี่ยหนังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเลยครับแล้วทุกอย่างที่เล่าที่เล่นกันในหนังเนี่ยมันก็ไปไม่สุดสักทางครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนเนื้อเรื่องหลักที่ว่ากันด้วยเรื่องการสืบหาความจริงเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องอะไรก็ว่าไปครับเอากันในแง่ลีลาหรือลูกเล่นการสืบสวนสอบสวนกันก่อนครับซึ่งหนังไม่ได้สร้างหรือไม่ได้เล่าอะไรในส่วนนี้ให้ได้มี Impact อารมณ์ร่วมกับคนดูได้ดีเท่าที่ควรครับคือผมไม่ได้ตื่นเต้นหรือรู้สึกว่าเรื่องราวการสืบเสาะค้นหาคนร้ายเนี่ยมันน่าติดตามอะไรเลยครับในขณะที่ดูและไอซีนที่เราพอได้เห็นกันก่อนในตัวอย่างในหนังจริงเนี่ยก็ไม่ได้มีการต่อยอดหรือขยี้ต่ออะไรให้น่าติดตามเพิ่มเติมเลยครับซึ่งรวมไปถึงหนังจริงเนี่ยก็ไม่ได้มีซีนว้าวเก็บเอาไว้มานำเสนอหรือมาโชว์เพิ่มเติมอะไรเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันครับและในส่วนของเนื้อเรื่องที่พยายามจะมีความลึกลับซับซ้อนเหมือนจะพยายามหลอกคนดูกลับไปกลับมาสุดท้ายก็ไม่ได้น่าทึ่งหรือว้าวอะไรเท่าไหร่ครับและบางสิ่งบางอย่างที่เฉลยออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูมีความสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยครับโดยเฉพาะในแง่ที่ฆาตกรจะลอยนวลพ้นมือตำรวจมาได้ยังไงเหมือนที่เราเห็นในหนังเนี่ยมันดูขัดใจขัดใจครับซ้ำร้ายนะครับหนังก็ยังเล่าเรื่องเหมือนให้ความสำคัญไปที่ความสัมพันธ์ของตัวละคร สาวๆตัวนำเรื่องซะมากไปครับจนตอนที่ผมดูเองก็ยังลืมความสำคัญของการสืบหาฆาตกรในเรื่องไปด้วยซ้ำครับและในแง่ของความระทึกขวัญในหนังเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับตัวอย่างที่ตัดมาให้ดูก่อนหนังฉายเนี่ยในหนังตัวอย่างเนี่ยดูมันจะบิวอารมณ์ความระทึกขวัญได้ดีกว่าในหนังจริงซะอีกครับเพราะว่ากว่าหนังเนี่ยจะดูรู้สึกว่ามีอะไรอะไรให้ระทึกขวัญจริงๆจังๆเนี่ยก็ช่วงท้ายเรื่องนู่นแหละครับจริงๆเป็นเรื่องน่าเสียดายเลยครับที่ว่าหนังไม่สามารถสร้างอารมณ์แบบนี้ให้คนดูได้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องครับแต่ถึงจะบอกว่าช่วงไคลแม็กซ์เนี่ยมันจะลุ้นระทึกมันจะอะไรก็ตามทีครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาตายตรงที่ความยืดเยื้อของการเล่าซีนไคลแม็กซ์ครับแบบชนิดที่ว่าดูแล้วจากพอเริ่มระทึกเนี่ยด้วยความยืดเยื้อของหนังหรือของซีนไคลแม็กซ์ท้ายเรื่องเนี่ยมันทำให้อารมณ์ระทึกที่เริ่มมีเนี่ยพลอยหดไปหมดด้วยครับซึ่งหนังเนี่ยถ้าจะพูดถึงว่าให้อารมณ์ความรู้สึกหวาดเสียวได้ดีที่สุดก็อีตรงซีนที่ฆาตกรเขาเลือกของในออฟฟิศจะเอามาใช้นั่นแหละครับแต่สุดท้ายก็เข้าอีรอบเดิมครับหนังมันไม่ได้ไปสุดอยู่ดีครับมันก็เลยไม่ได้เห็นสิ่งที่มันหวาดเสียวสุดๆจริงๆอยู่ดีครับแต่ในส่วนนี้นะครับมันจะมีการ reference หรือว่ากันง่ายๆว่า copy ฉากดังจากหนังเรื่องอื่นมาใช้เหมือนกันครับแต่สุดท้ายมันก็เข้าอีรอบเก่านั่นแหละครับที่ไหนๆจะทำให้นึกถึงฉากนั้นกันแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะอายที่จะ copy ไปให้สุดครับโดยการใส่คำพูดตลกๆลอยออกมาเหมือนในต้นฉบับที่ copy กันมาเนี่ยถ้าทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็น่าจะดีเลยครับในส่วนความฮาความตลกของหนังเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฉยๆมากเลยครับกับมุกที่เล่นกันในหนังซึ่งถ้าใครได้ดูตัวอย่างหนังมาก่อนแล้วไม่ขำไม่ฮาอะไรกับมุกในตัวอย่างแล้วก็ในหนังจริงเนี่ยก็ไม่มีอะไรกระตุกต่อมฮาท่านได้เหมือนกันครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยจากที่ดูทั้งเรื่องเนี่ยมันจะมีให้ผมขำกิ๊กกักอยู่มุกเดียวครับก็ไอ้มุกล้อโคนันนั่นแหละครับทั้งรูปบนปกหนังสือและก็เพลงเปิดตัวเพลงประกอบคำพูดเนี่ยมันนึกขำตรงที่เขายังอุตส่าห์แต่งเพลงให้มันคล้ายๆโคนันออกมาได้เนาะครับคือจะเลี่ยงลิขสิทธิ์หรือจะอะไรก็ไม่รู้เลยครับแต่ฟังแล้วได้ยินแล้วมันขำดีครับในส่วนของดารานักแสดงในเรื่องคนที่ควรจะพูดถึงเป็นคนแรกก็น้องมุกดา นรินทร์รักษ์ในบทเมษาครับซึ่งจริงๆในหนังเนี่ยมีการเล่นมุกที่จิกกัดระบบความอาวุโสและก็เล่นประเด็นระบบอุปถัมภ์ในองค์กรอยู่นะครับแต่การขึ้นชื่อเครดิตมุกดาในหนังเนี่ยถ้ามองถึงในแง่ลำดับการขึ้นชื่อของมุกดาในหนังเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นครับว่าหนังก็ไม่ได้ก้าวข้ามในสิ่งที่ตัวเองได้จิกกัดเอาไว้กันในหนังครับเพราะถ้าดูตามบทและก็ airtime ของน้องเขาในหนังเนี่ยควรจะขึ้นชื่อน้องเป็นดารานำขึ้นให้เห็นกันชื่อแรกด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าตัวนำเรื่องตัวเดินเรื่องหลักเนี่ยก็น้องเขาเนี่ยแหละครับและซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ตามละครทีวีหรือดูทีวีมานานมากแล้วครับก็จะบอกว่าผมมารู้จักและก็เพิ่งเคยดูเคยเห็นการแสดงของน้องมุกดาก็ ในหนังเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโดนน้องเขาตกเอาในหนังเรื่องนี้เหมือนกันครับความน่ารักและก็ความสวยของน้องแกในหนังเนี่ยรวมไปถึงการแสดงที่ดูดีเป็นธรรมชาติด้วยแล้วเนี่ยแฟนๆที่ตามมาดูหนังเพราะน้องแกเนี่ยบอกได้เลยครับว่าคุ้มค่าคุ้มเวลาคุ้มค่าตั๋วที่สุดแล้วครับอันนี้อวยกันดื้อๆออกนอกหน้าไปเลยครับแต่มันจะสะกิดใจหรือว่าขัดใจเล็กๆเล็กๆนิดนึงครับไอ้ตรงฉากย้อนอดีตตอนเมษากำลังเรียนอยู่ม.ปลายเนี่ยความสวยใสของน้องในชุดนักเรียนเนี่ยมันดูสู้ลุคพนักงานออฟฟิศในปัจจุบันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับพี่ก้อง-สหรัถ สังคปรีชาในบทต้นถ้าว่ากันในแง่การขึ้นชื่อเครดิตจริงๆเนี่ยพี่ก้องควรขึ้นชื่อเป็นชื่อสุดท้ายในฐานะดาราใหญ่และให้เกียรติแบบที่ฝรั่งก็ให้เกียรติกันตามธรรมเนียมนะครับคือขึ้นชื่อด้วยคำว่า with หรือว่า and แล้วก็บอกชื่อบทอะไรก็ว่าไปครับแบบฝรั่งนั่นแหละครับและด้วยความที่บทพี่ก้องเนี่ยมีความเป็นชื่อหนังด้วยความคาดหวังว่าจะได้เห็นหนังเล่นอะไรกับตัวนี้ให้มันสมตามบทบาทมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับโดยเฉพาะในช่วงตอนต้นเรื่องเนี่ยมันน่าจะขยี้ให้ดูเป็นบอสจอมเชือดให้ได้มากกว่าที่เห็นสักหน่อยหนึ่งครับรวมไปถึงช่วงท้ายเรื่องด้วยครับมันน่าจะมีอะไรสักหน่อยเหมือนกันครับสรุปเนี่ยผมให้พี่ก้องแกเสมอตัวแล้วกันครับในเรื่องนี้ครับไอซ์ปรีชยาพงษ์นรานิกรในบทโบกี้บทบาทเนี่ยก็ดูเป็นรองมุกดาอย่างที่ว่านั่นแหละครับและความสัมพันธ์ของมุกดากับเมษาเนี่ยถ้าหนังเขาไม่ได้เล่าด้วยคลิป YouTube ที่เราได้ดูตอนเปิดเรื่องช่วงแรกๆของหนังเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกเลยว่าสองคนนี่เขาเป็นเพื่อนกันหรือสนิทกันมาก่อนครับจะเริ่มเห็นจะเริ่มรู้สึกได้ก็ช่วงกลางเรื่องนั่นแหละครับและในส่วนหน้าตาของนักแสดงของไอซ์เนี่ยด้วยความเคารพนะครับในเรื่องเนี่ยผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าครับว่ามันดูบวมมันดูอูมเกินงามไปนิดนึงครับก็พอรู้นะครับว่าเธอไปศัลยกรรมมาครับแต่ที่เห็นในหนังนี่คือมันบวมมันอูมแบบค่อนข้างจะเตะตาอยู่เหมือนกันครับเหมือนที่มันทำมาแล้วมันยังไม่เข้าที่ก็ไม่ปานเลยครับยิ่งตอนกล้อง close up ไปใกล้ๆนะครับแทนที่เราจะได้สนใจหรือเราได้เห็นสีหน้าการแสดงอารมณ์ของนักแสดงนะครับความบวมและก็ความอูมเนี่ยที่มันเหมือนไม่เข้ารูปต่างๆนานาเนี่ยมันมาเตะตาแทนซะอย่างนั้นเลยครับยิ่งดูก็ยิ่งเสียดายลุคเก่าของไอซ์ก่อนศัลยกรรมมากๆเลยครับพอวิไลอภิรัชดาพรในบทหลินนี่ก็ด้วยความเคารพอีกตัวหนึ่งครับไม่รู้ว่าเขา cast ตัวนี้มาให้คนดูรู้สึกฮากับหน้าตาท่าทางของดาราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไปทางนั้นเลยครับเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยชอบบูลลี่หน้าตาท่าทางใครอะไรเท่าไหร่หรอกครับถึงแม้จะเพิ่งพูดถึงไอซ์ไปเมื่อกี้ก็ตามทีนะครับแต่ในบทหลินเนี่ยเอาจริงๆในหนังความสำคัญเนี่ยมันมีมากกว่าที่เห็นในตัวอย่างซะอย่างนั้นเลยครับแม้การแสดงเธออาจจะยังไม่ประทับใจสักเท่าไหร่ครับซึ่งในบางซีนเนี่ยน่าจะเล่นใหญ่ได้ให้ได้กว่านี้สักนิดจะดีมากเลยครับแต่ซีนสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นรอยยิ้มที่มันดูเป็นธรรมชาติของเธอออกมาบ้างครับเผือก-พงศธรจงวิลาสในบทปั่นจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าใครหวังเข้ามาดูแล้วจะได้เห็นลีลาการเรียกเสียงฮาได้ดีแบบที่เราเห็นจากหนังเรื่องก่อนๆของแกเนี่ยอาจจะผิดหวังกันสักนิดนึงครับเหมือนแกไม่ได้เอาของมาปล่อยเป็นความฮาสุดตีนอะไรในเรื่องนี้เท่าไหร่ครับโอ๊ต ปราโมทย์ปาทานในบทดร.อังคนนี้ก็เหมือนกันครับได้ฮาน้อยกว่าที่คาดไว้เหมือนกันครับ แต่ผมก็ได้ฮามุกโคนันนั่นแหละครับซึ่งก็ไม่ได้ฮาจากตัวแกด้วยสิครับและทั้งเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นแกอยู่แค่ในห้องที่เห็นในตัวอย่างนั่นแหละครับและในเรื่องนี้นะครับตอนท้ายมันจะมี cameo ที่ไม่รู้ว่าจะสุดเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับก็แล้วแต่คนครับไอผมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกับ cameo นี้เท่าไหร่ครับแต่มันงงนิดนึงครับตรงที่ตัวละครในเรื่องเนี่ยในฉากเนี่ยเห็นตัวละครนี้แล้ว react มันแปลกๆครับคือมันงงครับว่าตัวละครในเรื่องพอเห็นแล้วมันจะตกใจทำอะไรกันครับโดยสรุปหนังอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นลีลาการสืบสวนในเรื่องหรืออารมณ์ระทึกขวัญสั่นประสาทและความฮาต่างๆในหนังเนี่ยมันไปไม่สุดสักข้อเลยครับแต่จะให้คะแนนพิเศษตรงความดีงามของน้องมุกดา1คะแนนของพี่ก้อง 0.5 เป็น 6.5 เต็ม 10 ครับท้ายเรื่องนี้มี cameo ตัวละครพิเศษครับแต่จะเซอร์ไพรส์ใครอะไรยังไงแค่ไหนเนี่ยผมว่ามันก็แล้วแต่คนเลยครับคลิปนี้ก็ไปกันแค่นี้ก่อนครับผิดพลาดตรงไหนตกหล่นอะไรเนี่ยฝากติชมคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับแล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยครับแล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนหนังในโรงกันนะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับผม